ประเทศไทยเพิ่งเข้าสู่ฤดูฝน แต่ผมกำลังจะทำดิจิม่อนจากฤดูใบไม้ผลิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับมีหัวข้อหนึ่งผมค้างว่าจะทำไว้นานมากแล้วนะครับคือผมไปอ่านใน ดิจิมอน ดอท เน็ต ครับผมว่ามันมีดิจิม่อนกลุ่มหนึ่งครับซึ่งเป็นดิจิม่อนที่เกี่ยวข้องกับพวกดอกไม้แล้วก็มันสอดคล้องกับพวกแบบเทศกาลฮานามินะครับถ้าเกิดว่าใครรู้จักเนี่ยเทศกาลฮานามิก็คือเป็นเทศกาลชมดอกไม้ของญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยประมาณสักปลายเดือนสามมาจนถึงช่วงประมาณกลางๆเดือนสี่เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วง peak time ของญี่ปุ่นนะครับที่มันจะมีดอกซากุระเบ่งบานนะสีชมพูแบบสวยงามมากนะครับผมเคยเห็นรอบนึงตอนที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นด้วยเออคือแบบเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะแล้วตอนที่เขามีเทศกาลนี้เกิดขึ้นใช่ไหม ดิจิม่อน ดอท เน็ต เขาก็มีการตั้งเป็นหัวข้อที่ว่าดิจิม่อนที่เกี่ยวข้องกับธีมฮานามินะครับหรือว่าเป็นดิจิม่อนที่แบบเหมาะแก่การที่เราไปดูเอ้ยมันสวยงามดูเป็นดอกไม้ที่แบบสง่างามอะไรประมาณนั้นนะนะเออผมก็เลยไปอ่านคอลัมน์นี้ดูเออมันก็ดูมีการคัดดิจิม่อนที่เกี่ยวข้องกับพวกดอกไม้ที่สวยๆงามๆมาให้ดูซึ่งผมก็จะเอาดิจิม่อนจากคอลัมน์นั้นนะมาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วกันเนาะว่าทาง ดิจิมอน ดอท เน็ต เนี่ยเขาได้จัดว่ามีตัวอะไรบ้างซึ่งเยอะมากจริงๆที่ผมคัดมาเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าตัวแล้วก็จะมีอีกสองตัวที่เป็นตัวโบนัสนะครับอ่ะผมว่าท่านผู้ชมอยากรู้แล้วแหละว่าดิจิม่อนที่มันเป็นดอกไม้สวยๆงามๆได้เนี่ย ดิจิมอน ดอท เน็ต เนี่ยเขาคัดสรรตัวอะไรมาให้เราบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมก็ขออนุญาตไล่ไปตามระดับเลยเนาะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะตัวแรกนี่คือโยโคมอนครับโยโคมอนเป็นดิจิมอนร่างทารกสองรูปแบบตัวกลมนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยคือมันเป็นร่างทารกของปิโยมอนใช่ไหมที่เราได้เห็นในภาคหนึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นดอกไม้เลยเออตัวของเขาก็น่ารักที่จริงเนี่ยพวกดิจิมอนที่เป็นทารกมันก็น่ารักของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวกลมๆของโยโคมอนเนี่ยมันมีสีชมพูใช่ไหมเออดูมีแบบเป็นสีชมพูแบบซากุระอะไรอย่างงี้เออแต่ว่าไม่ใช่สีชมพูแบบซากุระขนาดนั้นแต่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีเป็นกลีบดอกไม้อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีงอนงอกออกมาจากหัวด้วยซึ่งตัวนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะมันเป็นแค่ดิจิมอนร่างทารกธรรมดาแต่ว่าตัวต่อไปน่าสนใจครับก็คือพาวมอนพาวมอนเนี่ยครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นดอกไม้เลยนะครับแต่ว่าข้อมูลก็บอกว่าเขาเป็นดิจิมอนแบบพืชแนวๆป่าร้อนชื้นไปเนาะซึ่งไอตัวเนี้ยมันพัฒนาร่างมาจากทานิมอนครับทุกคนลองดูว่าแบบกลีบดอกไม้แล้วก็หงอนของพาวมอนอ่ะมันคล้ายกับโยโคมอนเหมือนกันนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นร่างพัฒนาของทานิมอนซะอย่างนั้นครับผมเออซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วเนาะว่ามันต้องวิวัฒนาการตรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอาให้เห็นแค่ว่ามันก็มีความคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะครับว่าในแง่ของความเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นดอกไม้ ตัวพาวมอนก็มีความเป็นดอกไม้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีความเป็นพืชพันธุ์ที่แบบเต็มรูปแบบมากเลยเนาะเขาเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบพืชใช่ไหมประเภท Data ครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นพืชมีความเป็นดอกไม้อยู่ในตัวนะครับจุดเด่นเลยก็คือว่าขากับแขนของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นขาน่าจะเป็นรากแล้วก็แขนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเถาวัลย์ที่สามารถใช้ท่าไม้ตาย Poison Ivy ได้ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยสามารถปล่อยละอองออกมาได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาอารมณ์ดีเขาจะปล่อยกลิ่นหวานๆหอมๆออกมาทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย happy กับการได้กลิ่นของพาวมอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าพาวมอนเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาปุ๊บหรือโกรธเนี่ยเขาจะปล่อยกลิ่นที่มันทำให้แบบดิจิมอนที่อยู่รอบข้างต้องแบบหนีกระจุยกระจายไปเลยตัวต่อไปคือพาวมอน shiny ครับล้อเล่นนะล้อเล่น <laughs> ไอตัวนี้มีชื่อว่าอารามอนครับอารามอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบพืชประเภท Data นะครับผมเออซึ่งแซวไปว่าเป็นพาวมอน shiny ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันรูปร่างทุกอย่างมันก็เหมือนกับพาวมอนเลยจริงๆนะครับตัวของอารามอนนะครับเป็นดิจิมอนที่เป็นพืชแล้วก็มีขาที่เป็นรากแล้วก็แขนที่เป็นเถาวัลย์เหมือนกับพาวมอนนั่นแหละแต่ว่าที่หัวของเขาเนี่ยสังเกตได้ว่าสีของดอกไม้ครับจะแตกต่างไปจากของพาวมอนใช่ไหมตัวเนี้ยครับเขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนมากกว่าพาวมอนแต่เขาก็สามารถปล่อยกลิ่นหอมได้เหมือนกันนะครับตัวของอารามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ว่ากันว่าพัฒนาร่างมาแบบสายพันธุ์เดียวกับตัวของพาวมอนนะครับเข้าใจว่าน่าจะมาจากทาเนมอนนั่นแหละเออแต่ว่าผมมาพูดถึงตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าใน ดิจิมอน ดอท เน็ต ที่เขาคัดมาว่าแบบดิจิมอนที่เหมาะสมกับธีมฮานามิอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่มีทาเนมอนเนาะเพราะว่าถ้าเราดูทาเนมอนกันดีๆแล้วเนี่ยทาเนมอนคือเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นต้นไม้พืชใบเขียวๆมากกว่าที่จะเป็นแบบดอกไม้นะครับผมแต่ว่าโอเคอย่างโยโคมอนพาวมอนแล้วก็อารามอนที่เรามาทุกคนเริ่มจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่า ดิจิมอน ดอท เน็ต เขาจะคัดดิจิมอนที่ดูมีความเป็นดอกไม้สีสวยๆอ่าสีม่วงสีฟ้าสีชมพูอะไรพวกนี้มันก็คงมีแบบนี้นะครับท่าไม้ตายของอารามอนอย่างเงี้ยครับผมก็มีความคล้ายกับพาวมอนนะซึ่งสมกับเป็นดิจิมอนที่มีความคล้ายกันแค่ต่างสีนะครับท่าไม้ตายของอารามอนคือ Nemesis Ivy ครับผมท่านี้ก็จะเป็นการยิงเถาวัลย์ออกจากมือแล้วก็โจมตีศัตรูได้นะครับแต่ว่าตัวของอารามอนปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ท่าไม้ตายนี้ในการรักศัตรูแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซึ่งจริงๆพาวมอนก็สามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกันก็แล้วแต่สถานการณ์ละกันเนาะว่าจะใช้เถาวัลย์นี้โจมตียังไงตัวต่อไปนะครับผมคือฟลอรามอนครับฟอรามอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบพืชประเภท Data นะครับผมคือไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นสายพันธุ์ที่เขาใช้คำว่ามีความเกี่ยวโยงกับตัวพาวมอนเหมือนกันอ่าแต่ว่าเขาจะเป็นดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือร่างกายของเขาเราจะเห็นว่ามันก็มีเป็นมือแล้วก็เท้าคล้ายๆกับพาวมอนเท้าของเขาเนี่ยสามารถเป็นรากที่จะฝังลงที่พื้นดินแล้วร่างกายของเขาเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้แต่ว่ารูปแบบของการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อะไรพวกนี้มันจะเคลื่อนที่คนละแบบครับผมฟอรามอนจะเป็นดิจิมอนที่เคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยดูมีความหนักนิดนึงนะความเกี่ยวข้องของพาวมอนกับฟอรามอนนะครับเขาว่ากันว่าสองตัวเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นคู่แข่งกันด้วยแต่ว่าเป็นคู่แข่งที่แบบมองว่าอีกฝ่ายนึงก็สวยนะเออตัวฟอรามอนเนี่ยผมมองว่าเขาก็ดูมีความเป็นดอกไม้เนาะความเป็นดอกไม้ของเขาอาจจะอยู่ที่มือซะมากกว่านะครับแล้วก็ หัวของเขาก็จะมีกลีบดอกไม้ด้วยที่ต้นคอมีกลีบดอกไม้แล้วก็หัวของเขานะครับกลีบดอกไม้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีคุณสมบัติเป็นคล้ายๆหมวกกันน็อกเลยนะสามารถป้องกันการกระแทกให้กับฟลอรามอนได้ท่าไม้ตายของฟลอรามอนนะครับคืออาเรลูกี้ Shower ครับอาเรลูกี้ Shower นะครับผมเป็นท่าไม้ตายที่ปล่อยผงออกจากตัวของฟลอรามอนโจมตีใส่ศัตรูนะครับซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูรู้สึกเกิดอาการแพ้อาการคันอาการแบบจามไม่หยุดอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันท่าไม้ตายนี้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าละอองภูมิแพ้ก็ว่าได้เหมือนกันดอกไม้ตัวต่อไปนะครับซันฟลาวมอนครับซันฟลาวมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบพืชประเภท Data ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันพัฒนาร่างมาจากลาลามอนนะครับผมซึ่งลาลามอนเนี่ยเขาถามว่ามีความเป็นดอกไม้ไหมความสีชมพูอ่ะผมมองว่าก็เป็นดอกไม้ได้เออแต่ว่า ดิจิมอน ดอท เน็ต เขาไม่ได้จัดรวมเข้ามาถ้าเป็นเจริญวัยมีแค่สามตัวเลยครับคือพาวมอนอัลรามอนแล้วก็ฟอรามอนแต่พอเป็นซันฟลาวมอนอย่างเงี้ยครับผมสามารถจัดเข้ามาได้นะครับซันฟลาวมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่เราดูรูปร่างของเขาชื่อของเขาก็บอกอยู่นะครับว่าเขาเป็นดิจิมอนดอกทานตะวันครับจุดเด่นของดิจิมอนตัวนี้เลยคือเขาจะอารมณ์ดีมากเลยเวลากลางวันอะไรเงี้ยนะเวลาแดดสาดส่องปุ๊บเนี่ยก็สมกับเป็นทานตะวันดีนะแต่ว่าพอแบบเป็นอากาศมืดๆอากาศที่แบบไม่มีแสงอาทิตย์สาดส่องมาตัวของซันฟลาวมอนก็จะมีอาการแบบซึมๆเศร้าๆนิดนึงนะท่าไม้ตายของเขานะครับคือ Sunshine Beam ครับเป็นการยิงลำแสงที่มีพลังของดวงอาทิตย์โจมตีใส่ศัตรูนะครับซึ่งก็จะยิงจากแผงคอของเขานั่นเองส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับผมคือ Smiley ปินตะท่าไม้ตายนี้เขาจะยิ้มนะครับผมอย่างสวยงามแล้วก็ตบศัตรูรัวไปรัวมานะครับก็คือเป็นท่าไม้ตายที่ประหลาดดีนะและท่าไม้ตายที่สามนะครับผมคือ Cactus Tail ครับเป็นการยิงหนามออกจากหางของเขาเพื่อโจมตีศัตรูนั่นเองไม่น่าเชื่อครับว่าร่างโตเต็มวัยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เป็นดิจิมอนธีมแบบฮานามินะต่อไปเราจะมาดูร่างสมบูรณ์กันบ้างนะครับร่างสมบูรณ์เนี่ยบอกได้เลยว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับตัวแรกเลยที่ทาง ดิจิมอน ดอท เน็ต ยกมาก็คือจะเป็นบลอสซอมอนครับบลอสซอมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบพืชประเภท Data นะครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นดอกไม้ก็ชัดเจนดีตัวของเขานะครับถือว่าเป็นพืชที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวบลอสซอมอนเลยคือจะเป็นส่วนงอกที่มีเป็นหน้าตาคล้ายๆดอกไม้ยิ้มอยู่ที่มือของเขานะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าบลอสซามอนแต่ละตัวมีไม่เท่ากันครับถ้าเกิดว่าเอาเป็นรูปจาก Official นี้เราก็จะเห็นว่ามันมีสักประมาณห้าอันซึ่งไอ้อันเนี้ยมันสามารถใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อว่า Spiral Flower ได้ครับผมก็คือเป็นการยิงไอ้ลูกที่อยู่ตรงปลายส่วนงอกของเขาเนี่ยแหละครับโจมตีใส่ศัตรูบ้างก็มีอานุภาพระเบิดนะครับบ้างก็มีอานุภาพเป็นผงพิษโจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งอารมณ์นะครับแล้วก็รูปร่างขนาดของบลอสซามอนเนี่ยว่ากันว่ามันจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับเออหมายความว่าถ้าเป็นแบบฤดูใบไม้ผลิอย่างเงี้ยตัวของบลอสซามอนก็จะมีความสง่างามนะครับแล้วก็อารมณ์ของเขาจะดีมากที่สุดในตอนนี้แต่ถ้าเป็นแบบฤดูที่ไม่ค่อยมีพวกดอกไม้บานอย่างเงี้ยฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมฤดูแบบหนาวที่มีแต่หิมะอย่างเงี้ยเออบลอสซามอนก็อาจจะแบบไปจำศีลหรือแบบอาจจะไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนโลกภายนอกมากนะครับเอออันนี้ก็เป็นคุณลักษณะเด่นนะครับสมกับที่เป็นดิจิม่อนธีมฮานามิจริงๆนะตัวต่อไปนะครับผมเดรามอนครับเดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบนกประเภท Data ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนที่ถ้าถามว่าเป็นนกไหมมันก็เป็นนกครับแต่ว่าจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าเขาจะมีเป็นคล้ายๆพุ่มไม้ที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งพุ่มไม้ด้านหลังของตัวเดรามอนเนี่ยครับผมมันจะมีเป็นพวกดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆหญ้าเนี่ยติดอยู่ตามหลังของเขานะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาแล้วเขาก็ รักแล้วก็ห่วงมากเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าพอเขาเป็นนกที่มีพุ่มไม้อยู่ข้างหลังแล้วก็ปีกเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยแบบสันทัดสักเท่าไหร่นะในการที่จะใช้บินก็หมายความว่าเขาบินไม่ได้นั่นเองนะครับท่าไม้ตายของเขาคือการยิงกระสุนที่มีลักษณะเป็นไข่นะครับโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Royal Nuts นั่นเองครับตัวต่อไปจะเป็นลีลีมอนครับลีลีมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบภูตประเภท Data นะครับซึ่งถามว่าถ้าอย่างเดลามอนเมื่อกี้เนี่ยดูความเป็นดอกไม้จะไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าอย่างลีลีมอนเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับว่าเขาเป็นดอกไม้ที่สง่างามมากคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีพลังแฝงที่เยอะนะครับแล้วก็จากบทในอนิเมะเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเขาพัฒนาร่างมาจากตราสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีพลังของความบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมีพลังแฝงพลังที่จะทำให้ผู้คนมีความสุขได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในภาวะที่ไม่สบายใจภาวะเศร้าปุ๊บเนี่ยเขาก็จะร้องไห้ขี้แยไม่หยุดเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะสามารถดูแลลิลิมอนได้นะครับในเชิงของการเป็น Tamer ก็ต้องมีความพยายามที่ค่อนข้างสูงที่จะปรับตัวตามอารมณ์ของลิลิมอนได้ซึ่งผมบอกเลยเลยว่าเหมาะกับมีมี่เป็นอย่างมากเลยนะครับท่าไม้ตายของเขานะครับคือการยื่นมือของเขาสร้างปืนใหญ่ดอกไม้โจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Flower Cannon ครับและแน่นอนเมื่อมีลิลิมอนก็ต้องมีไลลามอนครับไลลามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบภูตประเภท Data นะครับผมซึ่งดิจิมอนตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่มีความสำหรับตัวผมนะผมว่าก็สง่างามจะเรียกว่ากว่าลิลิมอนไหมก็แล้วแต่อารมณ์เหมือนกันนะบางทีผมจะมองว่าลิลิมอนสวยกว่าบางทีก็จะมองว่าไลลามอนสวยกว่าซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยผมจะชอบแววตาของเขานะครับแววตาดูแบบมีความสดใสดีนะครับแต่ว่าในแง่ของความเป็นดอกไม้เราก็จะได้เห็นว่าไลลามอนเขาก็มีสีชมพูเหมาะกับแบบเทศกาลชมดอกไม้ชมซากุระอย่างนี้มากเลยนะครับตัวของเขาเองเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีความไร้เดียงสาแล้วก็มีความบริสุทธิ์เป็นอย่างมากแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่สวยงามของไลลามอนก็ทำให้เขาเป็นดิจิมอนที่เป็นที่รักของดิจิมอนที่อยู่รอบข้างนั่นแหละแต่ว่าพอเขาถึงคราวโกรธหรือคราวต่อสู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถดึงพลังของเขาออกมาใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นการโจมตีย่อยๆของเขาได้เลยก็คือพิษที่อยู่ตามร่างกายนะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยไลลามอนเขาก็มีพิษด้วยเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นท่าไม้ตายแล้วก็จะมีเป็นไลล่า Shower ที่สามารถยิงลำแสงดอกไม้โจมตีใส่ศัตรูได้และท่าไม้ตายที่สองคือ Beauty Slap ครับผมคือเป็นการใช้การตบจากมือทั้งสองข้างไว้โจมตีศัตรูตัวต่อไปจะเป็นโทเปียมอนครับโทเปียมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบพืชประเภทไวรัสนะครับคือไอ้ตัวนี้ถามว่ามันมีความเป็นดอกไม้ไหมเราจะได้เห็นว่ามันมีตรงแผงคอเนาะที่เป็นดอกไม้สีแดงๆอ่าแต่ว่าจะบอกว่าตัวเนี้ยครับเขาเป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่ในป่าร้อนชื้นเป็นหลักนะครับแล้วก็เห็นมันสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับมันเป็นดิจิมอนที่มีความน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยตัวโทเปียมอนนะครับมันเกิดจากการที่ข้อมูลพวกต้นไม้ใหญ่ข้อมูลพวกต้นผลไม้ข้อมูลของดอกไม้เนี่ยมารวมตัวกันก็ไม่แปลกเลยเนาะที่มันจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าความน่ากลัวของมันเลยก็คือว่ามันอ่ะมีพิษที่รุนแรงมากๆเลยนะครับเออซึ่งพิษเนี้ยมันก็สามารถใช้โจมตีศัตรูซึ่งท่าที่น่ากลัวเลยก็คือจะเป็น Tropical Venom ถ้าเกิดว่าโทเปียมอนเขาใช้ท่าไม้ตายนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการพ่นแก๊สเป็นการพ่นผงออกจากร่างกายของเขาโจมตีใส่ศัตรูซึ่งพิษอันเนี้ยมีความรุนแรงขนาดที่ว่าถ้ามีความเข้มข้นและโจมตีไปโดนศัตรูปุ๊บเนี่ยศัตรูสามารถละลายจากท่านี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากใช้โจมตีใส่ศัตรูเขาก็สามารถดึงศัตรูเข้ามาอยู่ประชิดตัวและก็ใช้ผงหรือก๊าซอันเนี้ยในการที่จะหลอมละลายศัตรูในระยะประชิดได้เลยเหมือนกันเนาะส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือ Battery Carnage ครับซึ่งท่านี้ก็จะเป็นการพ่นผงออกจากร่างกายของเขานะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ใช่ผงที่มีคุณสมบัติเป็นพิษแต่จะเป็นผงที่มีคุณสมบัติที่สามารถระเบิดได้เมื่อสัมผัสบางสิ่งเรียกว่าเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่ค่อนข้างจะมีความโหดเนาะแม้ว่าจะมีความสวยงามของดอกไม้อยู่ก็ตามนะครับแหมดิจิมอน ดอท เน็ต จัดดิจิมอนโหดอย่างนี้เข้ามาอยู่ในธีมฮานามิได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> นะต่อไปคือเป็นดอกไม้ที่สวยงามเลยซึ่งผมก็ไม่เถียงเลยนะว่าเป็นไอตัวนี้นะครับก็คือโรเซมอนนั่นเองครับโรเซมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบภูตประเภท Data ซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเป็นราชินีแห่งดอกไม้เลยก็ว่าได้นะครับรูปร่างของดอกไม้ของโรเซมอนก็แน่นอนว่าถ้าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าโรสมอนก็ได้เหมือนกันเนาะไอตัวนี้ก็คือจะเป็นดอกกุหลาบที่มีความสวยงามเลยนะครับแล้วก็รูปร่างที่มีความเหมือนมนุษย์เนี่ยก็ทำให้เขาดูสง่างามนะสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตของตัวโรเซมอนเลยก็คือจะเป็นอัญมณีทีฟาเลตที่อยู่ที่หน้าอกของเขานะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอัญมณีที่แสดงถึงความรักแล้วก็ความงามของตัวโรเซมอนครับและทีฟาเลตอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่คงความสวยงามให้กับตัวโรเซมอนไปอย่างยืนยาวนั่นเองนะท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือ Thorn Whip ครับเป็นการใช้แส้ที่มีคุณสมบัติเป็นหนามกุหลาบโจมตีใส่ศัตรูเนาะแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Roses Rapier ท่านี้ก็คือเขาจะยิงหนามจำนวนมหาศาลโจมตีใส่ศัตรูได้แล้วก็ท่าสุดท้ายคือการใช้พลังแห่งการยั่วยวนท่าไม้ตายมีชื่อว่า Forbidden Temptation ครับท่าไม้ตายนี้คือถ้าศัตรูโดนเข้าไปนะครับศัตรูมีสิทธิ์ที่จะโดนทำลายข้อมูลจากพลังของโรเซมอนไปได้เลยเนาะตัวต่อมานะครับผมดอกไม้โรเซมอนแล้วก็ต้องมีดอกไม้ที่เป็นโลตัสด้วยนะครับผมอ่าซึ่งโลตัสมอนก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบภูตประเภท Data ก็โรเซมอนพัฒนามาจากลิลิมอนแล้วก็โลตัสมอนก็พัฒนามาจากไลลามอนอ่าให้เข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้ซึ่งความสวยงามก็ผมว่าไม่แพ้กันนะแต่ว่าตัวโลตัสมอนเองครับต้องบอกว่าเขาเป็นดิจิมอนที่แฟนๆก็ลงความเห็นนะครับแล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือตัวเขาอาจจะมีความร้ายมากกว่าโลเซมอนแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยข้อมูลมันก็ไม่ได้บอกว่าเขาร้ายขนาดนั้นนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ก็ดูมีความสง่างามในตัวของเขาแต่ว่ารูปร่างของเขาเนี่ยคือสามารถที่จะยั่วยวนศัตรูได้ดีมากกว่าตัวโรเซมอนนะครับเพราะว่าเขาก็ดูมีความเซ็กซี่ของเขาด้วยเนาะอาวุธของเขานะครับจะมีอยู่ที่มือซ้ายแล้วก็มือขวานะมือซ้ายของเขานะครับจะเป็นคาถาที่มีงูสองตัวซึ่งคาถานี้จะชื่อว่าคาถาอสรพิษคู่นะครับสามารถใช้ท่าไม้ตาย Serpent Cure กับ Serpent Rune ได้ซึ่ง Serpent Cure จะยิงจากตัวงูสีขาวนะครับสามารถใช้รักษาแล้วก็ถ้าเป็น Serpent Rune จะยิงจากงูสีดำซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายที่ใช้ทำลายส่วนมือขวาของเขาจะถือคาถาที่เป็นสีรุ้งนะครับสามารถใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อว่า Seven Fantasia ได้ครับมาถึงตรงนี้ผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยว่าโรเซมอนกับโลตัสมอนท่านผู้ชมชอบตัวอะไรมากกว่ากันครับถ้าเป็นผมนะผมว่าผมชอบโรเซมอนมากกว่าเนาะเออแต่ว่าอืมโลตัสมอนก็ไม่เลวเหมือนกันนะเออท่านผู้ชมลองแชร์กันมาด้วยนะครับผมว่าชอบตัวไหนมากกว่าเนาะ ตัวต่อไปนะครับผมไอตัวนี้เพิ่งได้รู้จักตอนทำคลิปนี้แหละครับผมก็คือบลูมลอร์ดมอนครับบลูมลอร์ดมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบภูตประเภทวัคซีนนะครับซึ่งไอตัวนี้ถามว่าดอกไม้ของเขาอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงไหล่แหละครับผมตรงไหล่ของเขาก็จะเป็นดอกไม้ที่มีความชัดเจนมากเลยเนาะมีสีชมพูสง่างามแล้วก็ส่วนอื่นๆของเขาเราจะเห็นว่ามีเป็นคล้ายๆส่วนเถาวัลย์ส่วนย้อยส่วนกลีบดอกไม้อะไรพวกนี้งอกออกมาด้วยซึ่งเนื่องจากว่าเขาเป็นดิจิมอนที่จัดอยู่ในทีมของฮานามิใช่ไหมเขาก็เหมือนกับจะมีพลังดอกไม้ซึ่งพลังดอกไม้ของบลูมลอร์ดมอนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีประสิทธิภาพมากเลยนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เป็นอัศวินแล้วก็เป็นอัศวินที่มีความอ่อนโยนแล้วก็ใจดีเขาจะต่อสู้กับศัตรูเท่าที่จำเป็นเท่านั้นและศัตรูตัวนั้นต้องเป็นศัตรูที่เขามองว่าสมควรที่จะต่อสู้นะอาจจะเป็นแบบตัวร้ายอะไรเงี้ยที่เขาต้องกำจัดบลูมลอร์ดมอนก็จะมีหน้าที่ประมาณนั้นซึ่งตัวดอกไม้ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าประสิทธิภาพของเขาคือเขาสามารถเก็บสะสมพลังได้จากการอาบแสงอาทิตย์ครับซึ่งการอาบแสงอาทิตย์นี้ก็สามารถทำให้เขามีพลังเพิ่มขึ้นเหมือนเป็นการสะสมพลังไปในตัวนะครับว่ากันว่าถ้าบลูมลอร์ดมอนสะสมพลังไปมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะมีพลังในการต่อสู้ที่สามารถเทียบเคียงกับรอยัลไนท์ได้เลยทีเดียวครับท่าไม้ตายของเขานะครับคือการยิงกระสุนปืนที่มีลักษณะเป็นเมล็ดพืชโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Multiple Seed ส่วนหอกที่อยู่มือขวาของเขานะครับก็สามารถใช้ท่าไม้ตายที่เป็นลักษณะของการใช้หอกแทงศัตรูได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Sprout Rush นอกจากนี้แล้วหอกของเขานะครับยังสามารถที่จะบานออกมาเป็นดอกไม้แล้วก็ยิงลำแสงโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Grandeur Soul ครับถามว่าพอพูดถึงว่าเป็นดอกไม้ที่บานออกมาและยิงลำแสงโจมตีใส่ศัตรูอย่างนี้ผมนึกถึงท่า Solar Beam ของโปเกมอนเลยครับผมถ้าแบบมีเป็นแอนิเมชันให้เห็นก็ภาพน่าจะประมาณนั้นเนาะตัวต่อไปนะครับผมรัฟเฟซิมอนครับรัฟเฟซิมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบภูตประเภท Data นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็เกิดจากการรวมร่างของโลตัสมอนแล้วก็โลเซมอนนะครับผมซึ่งร่างกายของเขาก็คือจะดูแบบเป็นดอกไม้ที่มีความสง่างามมากแต่ว่ามันสง่างามในเชิงที่เขาใช้ว่าตัวเนี้ยครับมันจะเป็นดิจิมอนที่มีกลิ่นที่น่าฉงนนะครับซึ่งก็อาจจะตีความเป็นทางลบก็ได้เพราะว่าดอกราฟเฟเซียมันก็เป็นดอกที่ไม่ใช่กลิ่นที่น่าพึงภิรมย์เท่าไหร่นะแต่ถามว่าตัวของเขาเนี่ยมีความสง่างามไหมผมมองว่าก็มีความสง่างามเหมือนกันนะครับตัวของราฟเฟซิมอนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่อายุไม่ยืนมีอายุสั้นหมายความว่าถ้าเขาอยู่ในร่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดจากการรวมร่างของโลตัสมอนแล้วก็โรเซมอนนะครับเขาจะแยกกลับออกมาเป็นสองร่างได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรัฟเฟซิมอนแล้วถ้าจะใช้ต่อสู้เนี่ยก็ต้องรีบปิดเกมนิดนึงนะโดยตัวตนของรัฟเฟซิมอนเนี่ยเป็นตัวตนที่เรียกว่าค่อนข้างจะปาฏิหาริย์นะครับฉายาของเขาคือบุปผามหัศจรรย์ครับผมเป็นดิจิมอนที่ไม่ค่อยมีใครพบเจอไม่ค่อยมีใครพบเห็นได้ซึ่งก็คงไม่แปลกอะไรเนาะกับดิจิมอนที่เกิดจากการรวมร่างของโลเซมอนแล้วก็โลตัสมอนซึ่งเป็นดอกไม้ที่ก็ดูมีความสูงส่งนะมันจะมาเจอกันแล้วมันจะมารวมร่างกันกลายเป็นรัฟเฟซิมอนให้เห็นเนี่ยผมว่าโอกาสแบบนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะท่าไม้ตายของรัฟเฟซิมอนนะครับคือบาเลกันท่าไม้ตายนี้เขาจะยิงเป็นปืนใหญ่โจมตีใส่ศัตรูส่วนอีกท่าหนึ่งคือริสเลนครับท่านี้เขาจะโปรยละอองใส่ศัตรูนะครับผมซึ่งละอองนี้จะทำให้ศัตรูสูญเสียจิตใจของการต่อสู้แล้วก็กลายมาเป็นทาสของรัฟเฟซิมอนได้นั่นเองครับตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วกับดิจิมอนธีมฮานามินะครับก็คือเจ้าคาบุกิมอนนั่นเองคาบุกิมอนเป็นดิจิมอนร่าง armor รูปแบบกลายพันธุ์ประเภทฟรีซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็เป็นดิจิมอนที่เกิดจากเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความบริสุทธิ์นะครับรูปร่างหน้าตาของเขาก็ดู คือเขายืนเหมือนคนแต่ว่าหน้าแล้วก็มือของเขาเนี่ยจะมีเป็นดอกไม้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่กับตัวคาบูกิมอนมาแล้วเขาก็ใช้เสน่ห์ของดอกไม้อย่างเงี้ยในการร่ายรำโชว์การแสดงให้กับดิจิมอนที่เห็นนะครับแล้วก็ดิจิมอนที่เห็นก็จะลงความเห็นว่าเออมันก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามดีบางทีเนี่ยมันสวยงามจนเกินไปนะครับสวยงามในขณะที่ว่าศัตรูที่เห็นคาบูกิมอนร่ายรำปุ๊บเนี่ยบางทีก็สูญเสียจิตใจของการต่อสู้ไปซะดื้อๆเลยนะครับท่าไม้ตายของเขานะครับคือการยิงพายุดอกซากุระที่บ้าคลั่งโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่าซากุระฟูบุกิครับส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับคือการใช้กลีบดอกไม้ที่อยู่ตรงหัวแล้วก็อยู่ตรงมือนะครับในการยิงโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่าเรนจิชิครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นดอกไม้เนาะแล้วก็สง่างามในแง่ของเขาแหละผมมองว่าดอกไม้ในโลกนี้หลายๆอันมันก็สวยงามดีนะครับแล้วก็พวกดิจิมอนพวกนี้ที่มีการได้รับข้อมูลจากพวกดอกไม้นู่นนี่นั่นไปกลายเป็นดอกไม้ที่มีความสีแดงสีเหลืองสีชมพูอะไรเงี้ยมันก็ดูมีความสวยงามในตัวของมันนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีอีกสองตัวที่อยากจะแถมให้นะครับสองตัวนี้เนี่ยเว็บ ดิจิมอน ดอท เน็ต เขาบอกว่าเป็นดิจิมอนที่มีความสามารถในการทำให้ดอกไม้เบ่งบานได้ครับตัวแรกคือ Angewomon X ครับผม Angewomon X ก็เป็น Angewomon ที่ได้รับ X Antibody เข้าไปนะครับซึ่งพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเขาเนี่ยจะมีการปลุกขึ้นมาแล้วก็มีพลังชุดหนึ่งที่ตัว Angewomon X สามารถใช้ได้นะครับก็คือพลังของดินน้ำลมไฟนั่นเองครับซึ่งพลังตรงนี้ครับมันก็เป็นพลังที่เอาไว้ใช้เล่นงานศัตรูหรือเอาไว้กระตุ้นธรรมชาติอะไรบางอย่างได้นะครับถ้าเป็นธาตุไฟใช่ไหมเขาจะใช้เผาผลาญสิ่งที่ชั่วร้ายถ้าเกิดเราเป็นธาตุน้ำเขาจะใช้ชำระล้างให้พื้นที่นั้นๆเนี่ยใสสะอาดขึ้นได้แล้วก็ถ้าเป็นธาตุลมเขาจะสามารถใช้ทำให้ดิจิมอนเนี่ยมีจิตใจที่สงบนะครับแล้วก็ธาตุดินเนี่ยสำคัญเลยธาตุดินนะครับคือเป็นธาตุที่สามารถทำให้ดอกไม้เบ่งบานได้ครับเราจะได้เห็นว่ามันมีกลไกเรื่องของการใช้พลังบางอย่างเนาะในการเร่งปฏิกิริยาการเติบโตของพวกดอกไม้ต้นไม้นู่นนี่นั่นซึ่ง Angewomon X สามารถทำได้นะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูแบบดอกซากุระเนี่ยอยู่ในเดือนมีนาหรือเดือนเมษาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยากดูในเดือนตุลาคมเราโทรหา Angewomon X นะครับบอกว่าทำให้ดอกไม้บานหน่อย Angewomon X ก็มีความสามารถในการทำให้ดอกไม้บานในเดือนตุลาได้เหมือนกันนะครับตัวต่อไปก็คือ Venusmon นะครับซึ่ง Venusmon เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสองเทพโอลิมปัสใช่ไหมถามว่าเขามีความสามารถในการทำให้ดอกไม้เบ่งบานได้ยังไงนะครับคือบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นดิจิมอนที่สามารถทำให้ดอกไม้เบ่งบานนะครับโดยตรงนะแต่ว่าเขามีความสามารถอย่างหนึ่งคือความสามารถในการฟื้นฟูพื้นที่ต่างๆนะครับสมมุติว่ามันมีพื้นที่ที่แบบแห้งแล้งแตกระแหงเลยไม่สามารถปลูกพืชนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมตัววีนัสมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เป็นตัวแทนแห่งความรักเขาก็สามารถที่จะทำให้พลังของเขาเนี่ยแผ่ขยายไปในทั่วบริเวณแล้วก็ทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็พวกแบบดอกไม้ต้นหญ้าอะไรพวกนี้ก็สามารถงอกงามได้ในพื้นที่ที่วีนัสมอนโปรยพลังไปให้ก็เหมือนกับเป็นการทำให้ดอกไม้บานได้ทางอ้อมนั่นแหละนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิม่อนธีมฮานามินะครับซึ่งก็คัดมาจากของ ดิจิมอน ดอท เน็ต กันแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่า มีดิจิม่อนดอกไม้ตัวไหนอีกที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันก็ดอกไม้แล้วก็ดูสวยงามดีนะท่านผู้ชมก็ลองเสนอกันมาได้เลยนะครับเออถือว่าเป็นอีกมุมมองนึงละกันนะครับว่ามันก็มีดิจิม่อนแนวนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่า ดิจิม่อน ดอท เน็ต มันเป็นเว็บของคนญี่ปุ่นใช่ไหมเออพอมีเทศกาลอะไรสำคัญสำคัญของญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะมีการทำคอลัมน์แบบนี้เออเพื่อให้แฟนๆดิจิม่อนได้เข้าไปอ่านเข้าไปดูอ่าแล้วผมก็ไปอ่านมาแล้วก็สนใจดีนะครับก็เลยเอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้นั่นเองนะถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลอะไรที่สามารถเสริมกันเข้ามาได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ